ฮะนี่เอามากินบ่
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานที่เก่านะครับ
อ๋อไม่ข้าว
ตอนดึกๆ
ตักตำมาทางนี้แน่
ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
เอานี่ออกเอาจาน
ฟ้าแต่แซ่บคักแท้เบิ่งแน่มีตำบักหุ่งแกงเห็ดนะครับคน
บอสเราก็ตัก
ส่วนไม่ค่อยนะ
หุยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
สองอัน
อันนี้อิหยังนี่ พี่น้อง
ตอนเย็น
อันนี้เขาเอิ้นหยังพี่น้อง
ผัดลูกชิ้น
ผัดพริกแกง
เอาบอก
เออผัดพริกแกงลูกชิ้นอัน
บ่มีน้ำมานำเลยเจ๊
เดี๋ยวจะกินข้าวเยอะ
บักเขือนะครับ
เขาคือเป็นแนวนี้บ่
เรียกก็จะไม่กิน
ส่วนพ่อกันบ่นี่
ส้มตำอร่อย
เมื่อกี้นะครับน้องเราได้ไปตอบคอมเมนต์แล้วนะครับน้องบอกว่า เพื่อนครูโน๊ตมีค่าเทอมไปว่าซั่นว่า
เขา
แสดงว่าต้องบอกโออดิศักดิ์แน่นอนนะครับเนาะ
ยังบ่มีค่ะ
นี่ บ่ทันมีครับพี่น้องส่งมาฝากมาผ่านครูโน๊ตก็ได้นะครับ
บ่ถึงคู่ดอก
โอ้ยสิเฮ็ดหยังก็เบิ่งท่านางครูแหน่เด้อ
เป่าแตกได้ ปาดบ่มีผงนัวยังแสบเลย
เอาเค้กมาไว้ทางกลางแน่
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากถ่ายอยากให้เบิ่งนะครับหมู่กินนะครับเนาะบ่กินดอกเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับเนาะ
ฝีมือสุดยอด
เอ๊ะถึงเขาบ่
เบิ่งครูเชอรี่กินก็ได้ดอก
บ่กิน
เนื้อเขา
ถึงอยู่
อยากจางปะ
เอาไหนเอาตำ
อะไรจาง
หอมปู
แกงบ่
อืมมาแม่มาแม่
ตัวกินเขามือ
ตำ
เออ
ไหมนี่
แม่อ้อม
พอดีเข้ม
มื้อมันต้องกินอีก
แกง
มือใหม่ยังไงยังไม่เที่ยงคืน
ไปสอบเลย
พี่
ขอบสอบเลย
แกง
พู้นน่ะ
โอ้ย
ตั้งไว้ใส่เนาะพี่น้องจั่งสิเห็นหมู่กิน
โอ้ย
ส่งก่อน
ยั่วกันไปครับยั่วไป
มันกินบ่ได้หรอก
โซ้ยกันไป
อร่อยหรอ
อ่อมเดี๋ยว โทษครับ
อ๋อไม่กินอะไร
คือมีคนคุยน้ำดึกเนี่ย
ห่วยเขาคุยยามฮอดดึกปานใดก็ได้เดะ
กินแม่เขานะฮะมดนะ
หอแจง
ข้าวเจ้าเหรอ
อืม
อืม
เขามีแฟนน้องเห็น
มาตัวก้อย
หรอ เขาสวยถ้าคนนี้มีแฟน
อันนี้ซื้อมาบ่
อืม
อ้าคือแซ่บแท้
สดเบิดปีไอ้บ่
อันไหน ผัดเห็ดเอาบ่แม่นบ่
ไม่อยู่เฮ็ด
อยู่เฮ็ด
เบิ่งหมู่กินก็เป็นตาแซ่บแล้วครับพี่น้อง
อีหลีบ่ เจ้าบ่ อู้ตกใจมาก
ไปอันไหน
แม่อยู่เห็นแซ่บแบบ
บ่
เออ
เล่นมาเลย
โอ้ยยุ่ย
ลองเพลงกับมวนนะ
มะเขือมันสุก
อืม
ที่นั่งกินกับเซ่บ
แม่น
บ่
คอนเซ็ปต์
แหกขี้
ยังว่าเราแบบนี้
ก็บ่เอาเด้อคันสิมามื่นล้มคือเก่าหั้น
อันไหนไปของ
ถ้ายังบ่เป็นโทษ ใต้เสือห้าวคักๆแล้วมันจังลืม
อันไหนไปของเอารถเขาเนาะ
อันมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหมู่พี่น้องอันบัดนี้หมู่มื่นอั่นรถมอไซค์สิไปเอาก็บ่ได้ลี้เขาอยู่
เปลี่ยนถึงของ
ไม่ถึง 10 วินะเอ๋เรานั่งอยู่ดีๆเราเพิ่งเดินไปนั่ง
รถสองคันเนาะ
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
แล้วมันก็ลื่น
ลงเนาะใครแต่บ่ทับ
ขั้นบ่ทับจ้ะ
ที่แรกนึกว่าทับเด้
ควรได้ปะ
ไม่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นนั่งหัวก็เลยแล่นกลับคืนนะแล่นไปแบบแปลรถขึ้นไป
ก็หัวจะขอไม่หากระบายกดนาง
ย่านเป้โผล่หน้าออกมาก็เลยแล่นกลับคืน
หากระบายกดนางก็หึมเลย
คือบอกกิบไปวะ
มันไม่ทัน
อัพลง
ใครแต่บ่ถ่ายตอนอันกำลังเตรียมเค้กเนาะ
10วิเอง
อัพลงส่องอะ
ยิงก็ไม่ค่อยเปิดประตูปั้งออกมา
บ่หูเสียได้ซุ่มนั่น
ว่าเป็นโจรขโมย
มันจะลงแล้วก็หัวเราจะขอ
ก็สิเปิด
กล้องวงจรปิดนี่สิมีเหรอ
ดีอะหอคนบ่เต็ม ในห้องได้
คือบ่กินน้ำโนด
ถ่ายคลิปให้พี่น้องอยู่
ตาฟาดที่ดังบ่
บ่
ข่อยก็นั่งมอง สุภาพเลย
เอาต่ำคือแซ่บ
นี่แหละจังเลยค่าเทอม
กินขนมจีนแล้วเนาะ
แต่กางเกงขาสั้นต่างหากเพิ่นไป
นี่อยู่จะให้ดีหรือบ่
อืม
อ๋อคือแซ่บแท้
I'm sorry เธอทำให้นึกถึงบางคนอ่ะฮะ
มันผัดมะเขือเละเพราะว่า
ขอบคุณ
มันบ่กินมะ
ไม่ได้ผัด ผัดตก
status ออฟเนี่ยเอากูงงเลยฮะ
มันวางไหนครับ
I'm sorry เธอทำให้ นึกถึงบางคนอ่ะฮะขอบคุณ
ดีตัวประมาณอยากอยู่ในความมืดอีกครั้ง
มันเข้าใจคนเดียวออฟเข้าใจคนเดียวตัวเฮ็ดอิหยัง
รู้สึก
บ่มีผู้อื่นเข้าใจนำ
คงจะเหมือนกันนั่นแหละ
รู้สึกอยากอยู่ในความมืดอีกครั้ง
ไร้สาระไปวันๆครับพี่น้อง
มึงก็ปิดไฟสิกูบอกก็ไม่
ยังเหม็นอยู่แต่ว่า อย่ามันเฉียบเกรงใจ
อดบ่ไหวแล้วพี่น้อง
ว่าแล้ว
แซ่บอยู่เด้อ
ซิมมัน แกงหน่อไม้ก่อน
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ด
โอ้นั่น
มึงเสียงดัง
ลำผิดก่อนโอ้ควนหุยๆอยู่พุ่น
อันนี้ของใคร เดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ
ของโน้ต
ได้ยินเสียงบ่ครับ
ของครูโน๊ตลูกอีสานโอ้
ปาด
มา
กุญแจรถเก๋งเว้ย
ปาด ปัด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 ปาด
กุญแจรถเก๋งเด้นี่
แค่บอกว่ากูวางเสียพ่นไหโอ้ยเบอร์เอ้ย
อิหยัง
ไหน
เอ้ย
กูไปคอมเมนต์อยู่
เอ้ย
iPhone หยังบุ
มึงกูจะมีโมเมนต์ไว้นี่
เอ้ยกูเห็นอยู่เอ้ย
15S
เอ้ย
อะไร
สิกูเนี่ย
ไอโฟน 6หรือเปล่า
บ้าของเกิดไอโฟนให้
ไอโฟน6หรือเปล่า
ซัมซุง ซัมซุงฮีโร่กูจะเอา
วันเกิดวันเกิด
มันเกิดตามบ่
6 ทุ่มกว่าอีหลีครับพี่น้องถ่ายให้เบิ่ง
ผู้บ่าวต่าง
เนาะบ่อยากกินเนาะกินนั่นของเผ็ดอันเนาะกินแล้วเนาะเลยบ่ค่อยอยากปานใด
เป็นตำรวจ โอ้ยได้เงินเดือนแล้วนี่เนาะ
คอมเมนต์กันอยู่อีทอีทอีท
คือจังคือจังหลานอาจารย์เอลเล่นเนี่ย ไอ้
เป็นใดพี่น้องหมู่เนาะมีแต่ผู้งามๆหล่อๆเดะ
งามตัว
ขอบคุณนะชิ้นต่อไปเอาอะไรดีบุญว่ะ
ไผล่ะ
โอ้ยหาเอ้ยโอ้ยกูดีใจน้ำเขาโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
กูกลัวมันแต่ละบักนี่ เลิกแม่งไปเลยเป็นจังสิ เอาคือเขา
ใกล้เบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอีปูยังอยู่เด้นี่ บ่เบิดแล้วเว้ยบ่เหลือซาก
โอ้กูอีทว่ะ
ขายปูแซ่บ
เอาขาวเขาเหลือสองสามคำเลยเนี่ย
ยายบอกสูตรแน่บอกสูตรแน่
อืม
ใส่ได้พริกแกงมันก็แซ่บแล้วเด้ยาย
โอ้ยใส่ พริกแกงกับปรุงแล้วก็แซ่บ
อืม
ต้มมะเขือก้อนแม่นบ่
ต้มใส่ตาชดาเท่านั้น เละ
แม่นบ่ยุ่ย
คำบ่อยากต้มมะเขือก้อนกับพาโดนๆ
ฮะ
ตาเสือดานี่คือ
แต่ว่ามันสิใหม่
ของสิรส
ถ้าต้ม
ผงชูรส
บ่
มะเขือก่อน แล้วเราก็ไปอาบน้ำ
โอ้ได้ตาญี่ปุ่น
อาบน้ำความแดง
ต้องอาบน้ำ
อาบน้ำเนี่ยออกมาพอดีมะเขือสุก
เดี๋ยวต้องคำนวณความจะขัน
ตัวต้องอาบน้ำครับนะเฮ็ดงานเด็ดตัวต้องอาบน้ำ
ทุกอย่างคุณต้องคำนวณเวลาก่อนนะทุกอย่างคือคณิตศาสตร์นะครับ
ยุย
หาวิธีเฮ็ดเหรอ
อัน
อย่าได้อันออกมาจากห้องน้ำนะมันไหม
ตัวอาบจะขัน ตัวอาบจะขัน
ยุ่ยนี่อาบน้ำคะแลนผ่าน
อืม
มึงจะอาบอบวะ
จะถึงบ่ถึงจะมะเขือสุกกันแหละตามนั้นแหละ
เมื่อกี้สุข้าวเยอะเหรอสะ
ก็เอา
แซ่บอีหลีเด้ ชอบอ่ะ
ไปน้ำสามพันดีกว่า
คำว่าบ่อันต้มก่อนมันกะสิอันต้องใส่น้ำหลายๆมันไหมพริกแกง
มันสิมันสิใส่น้ำ พี่แกงมันสิเจือจางถ้าใส่น้ำลาย
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับน้ำเบิ่งหมู่กินไปเรื่อยๆนะครับ
มีคนเบิ่งเจ้าอยู่
ของข้าวแม่
บ่ได้ออนสดเฮาอัดเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
มีตัดต่ออยู่แม่นบ่
ดึกๆนะครับ พี่น้องบ่ได้กินดอกมื้อนี้เพราะว่าบ่อยากปานใด
6 ทุ่มอะ
มันปวดมือพี่น้อง
เล่นมันอยู่ไกลบ่
ปวดมือพี่น้อง
เย็นเย็นวันพฤหัสมาเป็นเพื่อนเราอย่างนี้นะ
เราเห็นว่า
เป็นยัง
เราก็
ไทยกษัตริย์อูเชียงขึ้นพอดี เพื่อมันสีอันอ่านเกมพอดี
เขาบ่ว่างเขาติดเบิ่งซีรีส์
วันพฤหัสตอนสอบไปวัดมาโอ้บ่ไหวเลยบ่ไหว
บ่เพื่อนไปยากครับยากเขาสา
อยู่ไส
ไปยัง
บุญนี่หยัง
บนอันหัวเขาไปแล้ว
ไปใด
บุญเขาไปรับดิน
ไปใส่
ไปวัดไปอันนั้นเก็บขนมเถอะ
พี่ก็จะเห็นขนมหลายไปถือกระตาฐานวัดเหรอ
เออ
งานเขาสา
แม่นั่นที่เขา
อาทิตย์นี้บ่
ติดบ่
โอเคเดี๋ยวมันบ่ปอบ
ใส่
อาทิตย์นี้มันเป็นหนึ่ง
เอาไหม
ผู้ใดตั้งน้ำไม่ทายเลย
พอยิ้มเลย
เป๊ะกินน้ำว่ะ
ไปกินน้ำ
ดังดังดัง
ไม่น่าชิมหรอก
เอาถ้วยเดียวก็ได้ตัวถึงอยู่เท่เลยตำหุ่งนี่บ่ได้แซ่บ
โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะเราเนาะเบิ่งคลิปหน้ามื้ออื่นนะครับขอบคุณหลายๆครับ